อยู่กันใน Skill Legends Royale นะครับ วันนี้จะมาเล่นแก้ทาง meta ให้ดูนะ Venom Dragonia แล้วเราก็จะไปตบพวกตัว Spike Priest กันนะครับ ผมเอา Spike Contract ไปก่อนนะแบกต้นเกม เดี๋ยวเรามาแก้ทางตัว Spike Priest 2ตัวนี้กัน ตอนนี้ Spike Priest เก่งมากครับ แมงมุมไม่ได้ดู ตอนนี้แมงมุมไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่เพราะว่าไม่มี freeze มาเพิ่ม damage แต่เขาสามารถไปเล่น combo ตัวพิษ wound ได้นะ สามารถเร่ง damage พิษจาก wound ได้ครับ ก็ยังพอเล่นได้นะ แต่ก็ไม่น่ากลัวเท่าตาที่มี freeze เฉยๆ เพราะว่าในตาที่มี freeze เนี่ยตัวสาย base attack อาจจะสู้แมงมุมไม่ได้ครับเขาซื้อ freeze มาแก้ เข้ามาตบ Spike Priest กัน Fury Attack ผมจะซื้อการ cri หรือว่า crit boost ดี crit boost ก่อนเนาะแล้วค่อยมาซื้อการ cri ที่หลัง Healing Attack เราซื้อเป็นWartime Frenzy ครับ ผมเอา Mystic Tome ลงสายดาบนะ ก็เรียกว่าเกมไวกันเลย ก็ตบ Spike Priest ก่อนมันจะได้เกิดนะครับ ตัว Spike Priest เป็นตัวละครที่เป็น meta แล้วก็เก่งมากๆนะครับ แต่ความเก่งของมันเนี่ยมันจะชูศักยภาพในช่วง late game นะไม่ใช่ช่วงต้นเกมดังนั้นไม่นะ ช่วงต้นเกมตบรีบตบนะครับ เอาให้มันหายใจหายคอไม่ออกนะ ก็จะแก้ทางให้ดูนะ ว่าเราจะเอาชนะ meta ได้ยังไง นี่เป็นการ anti meta นะครับ ซิ่งให้มันจบไปไวให้มันร้องไม่ออก ก็ถ้าเขาจะอยู่รอดในเกมนี้เขาต้องเล่นสายซอมบี้นะมีคนเอาดาบดำมาซิ่งด้วยนะ Wartime Frenzy รอซื้อ Wartime Frenzy อีกอันหนึ่งสำหรับสายดาบนะ เวลาสายดาบสู้กันนะครับ ตัวคนที่ damage สูงกว่าชนะนะครับ ดังนั้นอย่าเพิ่งไปเริ่มอัพพลังโจมตีความเร็วโจมตีอย่าเพิ่งไปอัพขวานนะครับ ลงเป็นวง attack ให้สูงที่สุดก่อนนะครับ เวลาสำหรับสายดาบนะครับถ้าคุณจะได้สายดาบเป็นหลักนะครับ โฟกัสที่พลังโจมตีให้สูงที่สุดก่อนนะครับ ย้ำคำนี้เสมอ แมงมุมเล่นหีบอันนี้โลภเล่นโลภอยู่นะครับ ตัวคนที่เขาการันตีเขาจะเอาอะไรอ่ะเขาอยากได้อะไรอ่ะ ไม่รู้นะครับ คนนี้เล่นชิลจัดกล้องดูดาวมา ก็เล่นแปลกๆหน่อยนะ Spike Priest ตอนนี้ แต่ว่าน่าจะตึงนะ เพราะว่าตัว meta นะ ก็ระแวงไว้ก่อน แต่ผมตัวที่ผมกลัวกว่าคือนี่ Evil Breaker นะ เป็นศัตรูทางธรรมชาตินะครับ สู้ไม่ค่อยได้นะครับ ถ้าจะสู้ได้ของต้องนำมากๆนะครับ Healing crit เราซื้อ Attack Boost ผมจะลง Attack Boost ก่อนนะ ก่อนซื้อ Uplifting ยังไงก็ damage สูงสุด damage เป็นสิ่งที่ต้องการสูงสุดนะ ตอนนี้สายหลบเต็มห้องเลยนะครับ1 2 3 4เมื่อกี้ ทำไมเขาโยกมาได้สายหลบอ่ะไม่เคยเห็นเลยอาจจะเป็นแนวทางใหม่ก็ได้นะปกติตัวนี้มันจะเป็น ให้ crit มัน trigger นะฮะจะเป็นหลบ heal เป็นหลักแบกก็ได้นะไม่เคยเล่นเหมือนกันนะอาจจะเป็นแนวทางใหม่ลองดูถ้ามัน work เดี๋ยวผมจดไปเล่นบ้างนะ ไม่ต้องไปแย่ง crit ชาวบ้านเขาเล่นสายหลบแทน ตัวนี้มันไอ Spike Heat จะเก่งกว่านี้ถ้ามีโล่แล้วตอนเนี้ยแบบมีโล่มา loop ด้วยแต่ว่าแค่นี้ก็เก่งแบบมี crit heal ออกทะเลรัวๆน่าเกลียดแล้ว นั่นคือเหตุผลที่คนพยายามโยกไปเล่นสายหลบนะเพราะว่าถ้ามี Magic Dot 3ดาวก็จะพอสู้กับ Spikeพีได้ว่าจะหลบได้เยอะมากๆเขาก็พยายามเอามาแก้ meta กันนะผมไม่รู้แต่ผมซิ่งอะดิ เอาหอกมาซิ่งแล้วมาจิ้มแล้ว เรายังไม่ได้เจอตัวตึงเลยนะครับตัวตึงพระนคร ตัว Evil Breaker ก็อยากเจอสักทีอยากรู้ว่าใครเก่งกว่า แต่ว่าต้นเกมเราน่าจะได้มีภาษีดีกว่านะ Evil Breaker มันต้องปั้นตัวนิดนึง นิดเดียวนิดเดียวคริแชร์พอทำเฟนซี่เราซื้อ Healing Attack ครับ ก็ตอนนี้มี heal เราสามารถปั้น spike ใหญ่ๆได้เลยนะปั้นให้ใหญ่ที่สุดเท่าที่ใหญ่ได้นะแล้วก็เดี๋ยว heal ยื้อเลือดเอานะ ก็เป็นลูกรักแล้วก็จะลงชอบตัวนี้บ่อยหน่อยชอบอะทำไมอะใครไม่พอใจ ไม่พอใจบอกมา ผมจะลงบ่อย อยากเพราะผมอยากเล่น มันเก่งอะก็มันเก่งอะ เรียบร้อยแตก ก็ไม่มีอะไรแบบซิ่งปกติ ลงดาบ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 จะดูว่าของที่ผมแวะก็จะเป็นเนี่ยเป็น crit เป็น crit เป็น spike ก็ไม่มีอะไรครับ คือถ้าตัว spike contract มาคู่กับตัว crit share ผมจะลง crit share ก่อนนะเพราะไม่ได้ดาวใส่ crit ด้วย ก็ไปดาบดาบดาบก่อนนะครับ ไปดาบดาบดาบก่อนครับดาบดาบดาบAgility Shackle จำเป็นนะตอนนี้ แล้วก็ไป Healing Crit ครับ ผมต้องซื้อ Healing Disruption ไหมไม่ต้องซื้อเนาะจัดเราปิด damage ไวๆไปเลยดีกว่า วิธีปิด damage ไวๆก็คือเดี๋ยวเราไปลงสาย wound ด้วยนะครับผมยังไม่เจอตัว crit wound เลยเดี๋ยวผมจะพยายามลงสาย wound ครับ ไปกันต่อ เจอกับ Spikeพีท เนี่ยเขากะจะมาเล่นสาย heal แหละโอเคดูทรงละ เรียบร้อย ตาหน้าผมเจอ Evil Breaker ชัวร์ๆนะครับ เว้ยพลิกตบ Evil Breaker ให้ปะ อุ้ย แล้วใครจะไหวกับผมมาเนี่ย <laughs> Agility Shackle ไปเลยซื้อรอเลยเดี๋ยวผมเจอมันแน่นอน ซื้อใครจะไหวกับผมมาเนี่ย <laughs> ไม่เลย combo มาเพื่อนเสียใจด้วยลากอน ลากอนเลยพูดได้คำเดียวว่าลากอน <laughs> ก็เจอพี่เดี๋ยวเราเพิ่มขนาด spike แล้วก็ฮิวสู้เอานะ ไม่หยิบของแก้พิษนะตอนนี้ เดี๋ยวให้ตัวคิวลิงคริไปคิวเด้งสู้เอา ไม่รู้ไหวหรือเปล่าแต่คิดว่าจะไหวนะเพราะเราตีเร็วมาก ซอยพริก เจอพริกเฉยเลย อ๋อพริกเล่นสายพิษไอสายดอทมันก็เลยไม่รอดนะ <laughs> เข้าใจละ จริงๆพี่แกได้สายวูนก็ได้ไม่ต้องไปฝืนเล่นพริกก็ได้นะสายวูนเก่งเหมือนกันนะ เฮ้ยเมื่อกี้ ครีวูนอยากได้พอดี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนละพลาดกันได้ สามวันนี้ซื้ออะไรต้องซื้ออะไร ต้องซื้ออะไรครับ ฮิวผมว่าเราพอแล้วผมไปนี่ก่อนเอ็กครีบูทก่อนอยากได้อัตราคลิกสูง แล้วก็ดาบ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  ดาบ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 นี่ครับครีวูนอยากได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเล่น combo ดาบครีวูนนะครับเป็น combo ที่ปิด damage ได้ไวที่สุดในเกมนี้นะ ในตานี้ ก็เรียกว่าน่าจะยืนไม่ถึง2วินะครับ ยากมากที่คุณจะยืนถึง2วิคุณเจอ combo ดาบครีวูนไป เรียบร้อย แมงมุมจะแตกเออไม่ไหวเด้อ Spike Contract ซื้อไว้หนึ่ง วู้มอนทาลัมเพจมา แจ่มมากครับ Agility Shackle แจ่มมากครับ ผมว่าจะซื้อ Wound Immunity เพื่อขึ้นดาวสาย วูนครับ เพราะว่าตัวในกาซายมันก็ไม่ได้มี Impact มากนะ เพราะเราจบเกมค่อนข้างไวนะ ซื้อ Wound Immune ไปเลยดีกว่า เผื่อมีใครเล่น สายวูน ขึ้นมาจะได้พอแก้ทางได้ เอ้ย เขาไม่แทงม้าเรา ไปแทงม้า Evil Breaker คุณคิดพลาดละ คุณพลาดละ คุณไม่รู้จัก มังกร Venom Dragonia สายซิ่ง คุณพลาดละ เป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณนะ บอกเลยคุณมาแทงม้าแบบนี้ เสียใจด้วยนะครับ ผมอยากซิ่งอ่ะ ไม่ซิ่งเลยพวกเนี้ย อันนี้ซิ่งอยู่ อุ้ยเลือกยากจัง ผมจะลงเล่มหนึ่งที่วูนครับ แล้วก็ลงอีกเล่มหนึ่งที่คริ หยิบวูดิมูไป แล้วก็ Wartime Rampage ของแก้ดอส ผมอยากให้เราเจอพีเปเทนวูนเฉยๆนะครับ แล้วก็คริแชร์ครับ จะรอซื้อตัวคริบูทเพื่ออัตราคริสูงก่อน ตอนนี้ไม่มีสาย HP นะ หยิบ HP คริไปก็ไม่ได้มีแพ็กมากแต่ซื้อได้นะครับ เพิ่ม damage ครับ แต่ว่าขอโฟกัสคริก่อน ก็ซิ่งกันยับๆครับตอนนี้ คือพอเราขึ้นดาวสายวูนกับสายคริจะทำให้ขึ้นดาวสายคริจะทำให้ damage คริแรงขึ้นด้วยนะแล้วก็ อัตราคริสูงขึ้นนะครับ ก็จะปิดเกมได้ไวมากๆ อันนี้วิที่3ตายโอเค เล่นเวดอมดากเนียวิธีเช็คความเก่งนะคุณต้องจบเกมให้ได้ภายใน5วินะครับ ตอนที่ Wartime Rampage กับ Wartime Frenzy มันยังอยู่นะ Poison Attack Fully Attack Recovery Wound ไม่ได้ใช้ดิเพื่อน Fervent Dodge จัดไป Healing Attack จัดไป Prevention Wound มาครับ มาแล้ว รอตั้งนาน พี่ชายมาช้าไปหน่อย ก็จะปิดเกมได้ไวขึ้นอีกครับ เข้า3ดาวคือแน่นมากๆ บอกเลยว่าใครโดนก็ต้องเสียวต้องซ่าน คือยิ่งเราปิดเกมไวเท่าไหร่เนี่ยตัว talent ก็จะ ออกดีขึ้นเท่านั้นก็จะทำให้เราตีเร็วขึ้นมากๆนะครับ ดังนั้นตัวนี้ควรจะจบเกมไวๆนะ1วิ2วิ3วิโอเค อยู่ได้3วินะครับ Event Wound Uplifting กับ Attack Share Fully Attack Uplifting แล้วกันครับจะขึ้นดาวสะสี่สะ จะขึ้น4ดาวแล้วพูดไปเรื่อยMagic Crit ไม่ใช้นะไม่ซื้อนะ ซื้อ Crit Share นะ แล้วก็ Attack Refresh เอ้ยผมควรจะซื้อไอ้นี่นะครับ Healing Race นะเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อเดี๋ยวขึ้นดาบก่อน ผมต้องซื้อ Dodge Boost ไหมเดี๋ยวค่อยมาซื้อครับรอได้ Wartime Agility ก่อนนะ Fervent Dodge ผมยังดาวน้อยอยู่เลยกันผมยังไม่เก็บนะ รอให้มาสัก5ดาวให้มันค่อยกลับมาเก็บ Dodge นะครับ ไม่ก็ได้ Wartime Agility มา เจอ Evil Breaker ยังไงพี่ชาย1วิ2วิ3วิเท่านั้นเรียบร้อย ไม่ไหวหรอกคุณคิดว่า คุณจะยืนต่อหน้าผมได้สักกี่วิเชียว ผมมาซิ่งมาโดยตลอด ซิ่งกับไม่สน meta meta คืออะไร Wound Attack มาแล้วโหกว่าจะมา Agility Shackle Damage Mastery ตัวที่ใช้คุ้มนะซื้อเลยนะ เห็นมันอย่างนี้มันใช้คุ้มนะ เออเลือกยากจัด เลือกยากจัง ผมว่าผมยังเก่งอยู่ผมจะแข็งใจไว้แล้วก็รอซื้อ Damage Mastery นะ เดี๋ยวจะเริ่มเก็บ พอ2ดาวแล้วเราเริ่มเก็บ2ของในสายวูนได้แล้วนะเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวกดปุ๊บมันจะขึ้น เป็น3ดาวพอดี ซื้อ2ทิกติดครับ คือเราอะตีถี่มากๆทำให้ตัวใช้ตัว Damage Mastery คุ้มมากๆนะ damage เราสูงขึ้นมากๆจากไอ้ Damage Mastery เนี่ย โอ้ยแหลกไปแล้ว โอ้เกือบลื่นครับเพราะว่าตอนนี้เรามีปัญหากับตัว Spike Priest ครับเริ่มเก่งนะครับ มีปัญหาแล้วนะครับว่าเริ่มเก่งแล้วนะครับ เนี่ย3ดาวพอดีเรียบร้อย Spike Contract Fervent Dodge โอเค แล้วก็เราซื้อ Holy Explosion ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะ combo กับ Talent ทำให้ตีเร็วนะครับ ดังนั้นซื้อไปเลยนะตัวเฉพาะแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ มันใช้กับ Holy Explosion เป็น combo นะครับกับ Talent เป็นตัวอื่นไม่ต้องไปซื้อนะครับ เดี๋ยวโดน Spike Priest Therapy Ray สวนรัวๆนะครับ จำว่าแค่ตัวนี้เท่านั้น ซื้อ Holy Explosion ได้ ถ้าเจอ ไปซัดกันต่อ ผมว่าผมซัดได้หมดผมกลัวแค่ Spike Priest Spike Priest มันเริ่มพังงาดแล้วนะ ปิด damage ไวจัดครับ <laughs> เมื่อกี้เขาฮิวเลือกได้ขึ้นมาแล้วเขาก็ตายอยู่ดีนะเพราะโดน damage มหาศาล โถมเข้าไปFervent Dodge เราเริ่มมียัง เริ่มมีแล้ว ผมซื้อ Wartime Agility ได้ครับ แล้วก็ ผมจะซื้อตัวนี้ด้วย Healing Rage เอามาใส่เกรดครับ Wound Attack กับ Crit เอา Crit Wound ได้ดาวสองสายเลย Healing Crit ของดี แต่เจ้าฮิวไม่ได้ใช้ เราซื้อ Healing Disruption ได้นะ เพื่อทำให้ปิด damage ไวขึ้น เพราะว่าตอนนี้สายดาบตัน4ดาวแล้วผม สามารถแวะได้แล้วนะ แวะได้ตามสบาย ตัว Spike Priest อีกตัวดึงตึงหรือเปล่า3วิโอเค ไม่น่ากลัวเท่าอีกตัวหนึ่งนะอีกตัวคนนี้เก่งนะครับ โอ้ยมีคนตบให้ว่ะ Shadow Assassin ตบให้นะ Healing Disruption โอ้โห นี่ไง Holy Explosion ผมบอกแล้ว ซื้อเลยซื้อได้ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวโดน Therapy เลย อย่าไปกลัวอย่าไปหยอง จริงๆเราซื้อ counter attack ได้ด้วยนะครับแล้ว counter attack มันจะติด crit รัวๆนะครับทำให้มัน heal กลับมารัวๆแปะปูรัวๆด้วยนะครับ คนดูงงเลยฮะ <laughs> ซื้อ counter attack ซื้อไว้ดาวเดียวนะ ผมอยากได้ดาวสายพิษขึ้น1ดาวด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัว poison damage ก็ค่อยๆปั้นไปครับมันปั้นได้ late game ปั้นได้เยอะนะครับมีทางให้ปั้นอีกหลากหลาย ตับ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 เรียบร้อย2 วิเท่านั้นล่วง จะบอกแล้ว spike พิษมันตึงแล้วนะครับมันแค่ไปลื่นตัว Shadow Assassin เฉย ไป Attack Share ครับ พิษไปเพิ่มพิษ เลือกยากมากเลย ผมจะไป Fury Attack ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพยายามเข้าสู่สนาม Fury ไวๆ แล้วก็ Fervent Dodge Fury Wound ซื้อติดไว้หนึ่งไหม combo กับ Damage Battery จะซื้อไว้หนึ่งนะ แล้วก็โอ้อันนี้ยาก <laughs> อันนี้ยากไป choice เนี้ย choice นี้ยากไปเดี๋ยวผมจะรอซื้อ Wartime Rampage แล้วกัน เพราะว่า skill rare มันหายากกว่านะ แต่ choice นี้มันยากเกิน ไม่รู้ไหวป่ะอีวีเบเกอร์ ก็ therapy เดกลับมารัวๆนะครับนี่คือผลที่ไม่ควรทำนะแต่ว่าที่เราต้องทำเพราะว่า combo talent นะ ลื่น เนี่ยนะครับ เหตุผลที่คุณบอสโรสั่งสอนเราว่าไม่ควรซื้อ Holy Explosion นะครับ แต่เราก็ต้องทำนะเพราะตัวละครนี้มันใช้คุ้มนะ ไป Uplifting ต่อหรือ Frenzy Crit Uplifting ครับ Magic Crit ยังใช้ไม่ค่อยคุ้มยังไม่ซื้อ เดี๋ยวซื้อไอ้ Crit Dodge ไปหนึ่งนะ จะมาติด Crit ช่วยแปะ wound ปิด damage ไวๆคือเราอ่ะสามารถ เร่ง wound ถ้าปิด damage ได้ครับมาแก้ทางสาย heal นะสมมติว่าคุณเจอสาย heal มัน heal หนักมากๆคุณไม่รู้จะทำยังไงคุณไป wound สุดทางแล้วก็ปิด damage ไวๆให้มัน heal ไม่ทันครับ ก็เป็นการแก้ทางนะ โอ้โดน counter attack เกือบแตก ไม่ใช่ counter attack เมื่อกี้คืออะไร perfect rebound มัน perfect rebound นะครับ Fervent Dodge ก่อน ผมจะไป Wound Attack ครับ ผมต้องขึ้นดาวสาย cri แล้วก็จะขึ้นดาวสายพิษด้วย counter attack อย่างที่บอกว่าซื้อติดไว้หนึ่งได้นะให้มันติด cri รัวๆ แต่ผมจะซื้อ Dodge Boon มา combo กับ damage mastery ก่อนนะ ต้องการ damage เพิ่มโดยด่วน เพราะปิด damage ไม่ทัน Spike Marble ซื้อได้ครับเอามา combo กับ cri heal combo กับ cri wound ตับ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 โอเค เฮ้ยมีคนตบ Evil Breaker ให้เราแล้วสบายละ เอาในการสายพิษไปครับ อันนี้ refresh attack boon เพิ่ม boon ก่อน refresh ดูไหมอันนี้ healing attack boost ครับเพิ่ม attack ก่อนนะจำเป็น แล้วก็เดี๋ยวเราซื้อตัว healing rage ไม่ก็ fully attack ไอ้ fully crit เพิ่มอัตรา crit ไปอีกหรือไม่ก็ healing rage ผมไป healing rage ก่อนแล้วกัน โอ้เจเลนเดอร์ ไม่เป็นไรเราปิด damage ไวเหมือนกัน2วิจบเกมเหมือนกันนะ ก็ซิ่งกันต่อซิ่งกันต่อแบบไม่หยุดยั้ง ผมลงดาบก่อนนะยังไงก็ไปดาบแน่นอน Forget Pain ไม่ได้ใช้ จบเกมไวนะ ไม่ได้ใช้ Holy Explosion ไม่ได้ใช้ครับ อันนี้วนติดซื้อติดไว้หนึ่งครับ อันนี้Crit Dodge เราซื้อไว้เพื่อที่จะให้มันติด crit เฉยๆนะไม่ได้ใช้จริงจังนะ Fury Dodge ซื้อได้นะครับ ถ้าอยากซื้อ เพราะว่าเดี๋ยวไปเพิ่มค่า dodge แล้วก็มันจะ combo กับตัว Fervent Dodge เนาะแล้วก็ผมจะซื้อ Healing Crit 5ดาวไปเลยครับ เราจะเก่งมากๆนะ ยืนได้นานขึ้น เราซื้อ Frenzy Crit ครับ เพราะในเนี้ยไอ้ Frenzy Crit เพิ่ม damage สูงสุดนะ อันนี้ไม่ได้เพิ่ม damage เพิ่ม spike อันนี้เพิ่ม damage ครับ Frenzy Crit จริงๆผมควรมี5ดาวนะ แต่ผมไม่เจอตอนนี้ ไม่รู้ใครหยิบไปหมดนะ ปิด damage ปุ๊บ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 โอเค เรียบร้อย Frenzy Crit อันนี้สติดไปหนึ่งครับ ใช้ combo กับ damage mastery Therapy เลยไม่ได้ใช้ใช้ lifesteal damage คุ้มอยู่ตัวละครนี้เพราะว่าตีถี่มากๆครับ Time Curse ใช้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ว่าเราจะซื้อติดไปหนึ่งเพื่อที่จะ combo กับตัว damage mastery ครับ เราซื้อ base rate ครับทำให้ rate ไวขึ้น เราจะได้ใช้ Fully Attack จะได้ใช้ Fully Attack ครับ พยายามปั้นตัวละครทุกๆรอบด้านนะครับ หลังจากที่ตัวดาบมัน4ดาวแล้ว ก็จะเห็นว่าผมปั้น crit ปั้น wound ปั้น heal ปั้น dodge ปั้น spike ไปปั้น rage เดี๋ยวจะปั้นพิษต่อด้วยครับเนี่ย ก็ปั้นให้รอบด้านไปเลยนะครับโอ้จบเกมแล้วมั้งเนี่ย ถ้าเราไม่ลื่นก็คือชนะแล้วนะ ลื่นครับโอเค ผมมี Agility Shackle 5 ดาวแล้วเรื่อง 5 ดาวแล้วยังแพ้เลย ไม่เป็นไรเอา Base Rate ไปก่อน Wound Attack ครับปิด damage ไวขึ้น สาย dodge ต้องอยู่ของแก้ rage นะครับ แล้วก็ของแก้พิษ Fury Release ไม่ได้ใช้ Base Rate Short กับ Base Rate ไป Base Rate ครับ ปั้นตัวก่อนเนาะ แล้วก็ refresh ดูทีหนึ่ง Therapy Ray ไม่ได้ใช้ บูนิมูไม่ได้ใช้เลย ซื้อ Attack Share ครับ ให้ spike ตัวใหญ่ขึ้น จะยืนได้นานขึ้นด้วย เราซื้อ Base Rate อีกครับ เร่งให้ติด Fury ไวๆเราจะได้ damage สูงๆนะ นี่ครับ เราติด Fury ไวแล้ว damage สูงเราปิด damage เขาได้ไวนะ Base Rate คอกาทำให้เรายืนได้นานขึ้นนะ แต่มันนิดเดียวอ่ะ นิดเดียวจริงๆ ผมเอา Wound Control ไปครับ combo กับ Damage Mastery ดีกว่า แล้วก็ลอง refresh ดู Life Steal Damage จะทำให้เรา heal ได้เยอะขึ้นนะ Regen Control ได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้เนาะ Dodge Share ก็ดีแต่ว่าค่า Dodge เรายังต่ำอยู่ แต่ซื้อได้เพิ่มขนาด spike นะ Dodge Share ไปเลย แล้วก็พอมันขึ้น2ดาวเมื่อกี้เราซื้อให้ขึ้น2ดาวด้วยครับพอขึ้น2ดาวปุ๊บเราก็จะได้นี่ด้วยครับ จริงๆผมควรซื้อ Magic Dodge มา Dodge Perfect Rebound นะครับ ไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ลื่น โอ้เขาเลือดเขาจากไหนเยอะแยะอะ ขอดูหน่อยเลือดมาจากไหนวะพี่ชายอ๋อซื้อมา พอดีมีคนร่ำรวย ผมซื้อ Magic Dodge มา Dodge Perfect Rebound ครับคนงงอ่ะผมบอกเลยโดนดอกแล้วเป็นงงแน่นอน Uplifting ครับ เอา Attack Share ไปเพิ่มขนาด spike หน่อย อันนี้ซื้อแล้วไปก็ไม่ค่อยคุ้มนะ ผมอาจจะซื้อตัว Poison Control ไปเพื่อขึ้นดาวไปเลยนะ ขึ้นดาวสาย spike มันจะแชร์ damage เยอะขึ้นนะ spike เรา แล้วก็ สายพิษไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ครับ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวผมอาจจะลงกับคอกาดนะ ไปกันต่อ น่าจะจบเกมแล้วผมว่าถ้าผมไม่ลื่นนะ ลื่นหรือเปล่า ผม dodge Therapy เลยได้ทีหนึ่ง ก็ประมาณนี้ครับเล่นให้ดูนะครับว่า ไล่ตบตัว meta ยังไง คอมค้างไปแล้ว ก็เป็นการ combo สายครับ ดาบคริวูนนะบอกเลยว่าโคตรอันตรายโคตรตึงนะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ